สองข้อเอาให้รอดก่อนก็คือดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยคนละหมื่นตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ยเอาให้เอาให้รู้ก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องโดนซักละต้องรู้ละว่าเอาเงินมาจากไหนหรือจะกู้หรือไม่กู้ แต่มันจะต้องใช้เงินพร้อมกันทั้งหมดประมาณ หกแสน กว่าล้านดังนั้นอีกครึ่งหนึ่งผมตัดสินใจกู้ต้องบอกไปตรงๆ
เรียกได้ว่ายังคงออกมาจัดหนักจัดเต็มอย่างต่อเนื่องเช่นเคยครับสำหรับดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขอดีตกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์และผู้สมัครสสครับอย่างล่าสุดครับผู้ชมครับก็ได้ออกมาไลฟ์สดซึ่งบางช่วงบางตอนถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญและอีกหลายนโยบายที่ดูแล้วใช้งบอย่างมหาศาลไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าไว้อย่างน่าสนใจรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
นโยบายเพื่อไทยยังไงต่อนะคะนโยบายเพื่อไทย ดูแล้วสรตะสาระยี่สิบห้านโยบายเพื่อไทยฉันบอกว่าหืมฉันบอกได้เลยนะทำไมล่ะมัลลิกาหืมนโยบายแรกกูยังไม่รู้เลยมันจะทำได้หรือเปล่านี่มันล่อไปตั้งยี่สิบห้านโยบายแล้วยังไงล่ะอืมแล้วเป็นรัฐบาลพรรคร่วมอีกแล้วนโยบายพรรคอื่นเนี่ยจะทำยังไงอืมแล้วยังไงล่ะอืมอันแรกปุ๊บเนี่ยนะรวมกันเฉพาะนโยบายเพื่อไทยเนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมด หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทเลยทีเดียว นโยบายแรกนะนโยบายแรกที่จะต้องทำให้ได้ได้ข่าวว่าจะต้องทำให้ทันแล้วก็โยนกระเป๋าเงินเนี่ยไปให้ทันเนี่ยนะคะประมาณเดือนเมษาประชาชนเนี่ยจะต้องได้เงินไปใช้จ่ายนั่นนะว่างั้นนะนั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกระเป๋าเงินดิจิตอลหรือว่าดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ต นะไม่มีการแจกเงินสดนะจ๊ะแต่ว่าเป็นเงินอยู่ในแอป wallet wallet นะคะเหมือนกับเวลาเราไปซื้อก็ tap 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 เหมือนแอปเป๋าตังอะไรของคุณลุงประยุทธ์นั่นแหละเออแต่ก็เขาคงจะไม่ไปใช้แอปเก่าแอปเดิมอันนี้ก็ไม่แน่ใจหลังจากที่เขาแถลงเดี๋ยวจะรู้ว่าเขาจะเปิดแอปใหม่จะเสียค่าบริหารจัดการใหม่หรือไม่หรือจะไปใช้แอปเก่าของพลเอกประยุทธ์เอออันนี้ก็ยังไม่ทราบสรุปเลยก็คือว่านโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอลจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทดูปอกมาลีนะคะ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเรื่องนี้มัลลิกาต้องตามขี้แต่ขี้แตนตามขี้แต่ขี้แตนแน่นอนทำไมล่ะอืมก็ฉันตามเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนดีเบตก่อนหาเสียงอะตอนช่วงหาเสียงดีเบตออกทีวีทุกช่องแล้วโฆษกพรรคเพื่อไทยก็อุ้ยเถียงหน้าดำหน้าแดงทุกช่องเลยพอฉันถามว่าเอาเงินมาจากไหนเขาบอกว่าเอาเงินมาจาก ภาษีภาษีตรงไหนเขาบอกว่ามีภาษีของ ภาษีแวตเนี่ยมีอยู่แล้วประมาณ สองแสน มีอยู่แล้วจำนวนหนึ่งฉันก็บอกว่าภาษีแวตนี่มีอยู่แล้วจำนวนหนึ่งก็คือเก็บทั้งปีได้ สองแสนสามหมื่น ล้านแต่ว่าเงินดิจิตอลเนี่ยนะมันจะต้องใช้ประมาณเกือบ หกแสน ล้านนะแล้วเหลืออีกประมาณมากกว่าครึ่งเนี่ยเอาจากไหนเขาก็บอกว่าไม่กู้ค่ะไม่กู้จะบอกกู้กู้ก็ต้องบอกประชาชนไปตอนนี้เลยนะประชาชนจะได้รู้ว่าเขาจะได้เป็นหนี้หัวโตหรือเปล่าหรืออย่างไรไม่กู้ค่ะไม่กู้นโยบายของพรรคเพื่อไทยไม่มีการก อ่าอันนี้เราก็เชื่อเขานะคะพอเขามาเป็นปุ๊บเขาต้องทำนโยบายนี้ให้ได้ณเวลานี้มีเงินเฉพาะภาษีแวตอยู่แล้ว สองแสนสามหมื่น ล้านบาทแล้วยังไงต่อเหลืออีกประมาณ สี่แสน กว่าเอาจากไหน เอาจากไหนปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องไปซอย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 เอาจากงบประมาณโครงการอื่นๆที่มีอยู่แล้วหรือไม่ก็เอาสอยออกจากงบประมาณกลางที่จะดูแลเจ็ดสิบหกจังหวัดออกมาหน่อยนึงหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าถือว่าจะต้องให้โอกาสเขาในการที่จะต้องทำนะคะแล้วก็เขาจะทำได้ทำไม่ได้ก็ต้องลุยนะคะเพราะว่าถ้าทำไม่ได้นี่ถอนงอกเลยนะ ถอนงอกเลยทำไม่ได้นี่หัวงอกเลยนอกจากจะโดนถอนงอกเนี่ยจะมีงอกให้ถอนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะอันนี้ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนโยบายเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ต้องใช้เงินอีกจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านบาท นโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพใช้เงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท นโยบายส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท นโยบายเงินสมทบคนสร้างตัวอีกประมาณ เก้า เก้าหมื่น กว่าล้านบาท นโยบายแพลตฟอร์ม Learn to Earn อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท มีนโยบายแก้หนี้หรือพักชำระหนี้อะไรต่างๆอีก ลดภาระหนี้ประชาชนอีก พักชำระหนี้เกษตรกรใช้เงินอยู่ไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านบาท ลดภาระหนี้ประชาชน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท นโยบายคมนาคมมีรถไฟความเร็วสูงที่จะมาต่อยอดเพิ่มจากพลเอกประยุทธ์นี่นะ วางไว้อีกประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านบาท รถไฟขนสินค้าอีกประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท แหลมฉบังสุวรรณภูมินะ แล้วมีรถไฟกทมอะไรเขาเรียกรถไฟฟ้ากทม ยี่สิบบาทตลอดสาย อันนี้เป็นนโยบายอันที่สองที่ฉันมีความรู้สึกว่ามันจะทำได้ยังไงวะ เออแต่อาจจะทำได้ก็ได้ยี่สิบบาทตลอดสายจะทุกคนหรือเปล่าหรือยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยจะเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางหรือเปล่าหรืออย่างไรอันนี้เขายังไม่เคลียร์ชัดเจนรอวันแถลงข่าวของวันที่สิบเอ็ดนะคะแล้วจะต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าฉันฟังจากน้ำเลียงเสียงปากกระทรวงการคลังนะถ้าเขาจะทำให้ได้เนี่ยนะก็คือจะต้องเอาเงินจากภาษีประชาชนเนี่ยไปโปะ คือแปลว่าเอกชนเนี่ยนะเขาก็จะต้อง รับไปตามนั้นแหละนะคะไม่ใช่รับยี่สิบบาทตลอดสายเขาอาจจะรับจากประชาชนมายี่สิบบาทตลอดสายแต่ที่เหลือเนี่ยรัฐจะต้องไปอุดหนุนจ่ายให้กับเอกชนก็แปลว่าจะต้องไปเอาเงินจากกระทรวงการคลังซึ่งก็เป็นภาษีประชาชนภาษีกูนี่แหละนะคะเอาไปอุดให้อย่างเช่นอาจจะอุดปีละ ห้าพัน ล้านอ่ะอาจจะต้องใช้นะคะในการที่จะไปอุดไอ้ยี่สิบบาทตลอดสายนะคะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปจ่ายยี่สิบบาทตลอดสายและเอกชนเขาจะยอมซึ่งดูปากมอลี่นะคะเป็นไปไม่ได้นะคะอืมเป็นไปไม่ได้เผลอๆก็โดนเอกชนฟ้องติดคุกหัวโตเอาอะนะคะ ต่อไปก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับอะไรติดแอร์รถไฟฟ้าชั้นสามติดแอร์ให้หมดเลยเอออันนี้ก็ต้องใช้เงินอีกประมาณเกือบพันล้านบาทนะคะสาธารณสุขก็จะมีการยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรคใช้งบเงินอีกจำนวน สองหมื่น กว่าล้านบาทนะคะอันนี้เป็นโครงการของเขาอยู่แล้วแต่ทีนี้จะมายกระดับแล้วยกระดับอย่างไรนะคะซึ่งที่ผ่านมาที่ที่เคยบริหารบริหารแล้วมันมันมันได้ใจประชาชนก็จริงนะแต่ขณะเดียวกันยามันยามันเอ่อเขาเรียกว่าคุณภาพมันลด คุณภาพมันลดแต่เรื่องความเป็นความตายมันเสี่ยงไงถ้าเกิดคุณภาพมันลดอะนึกออกใช่ไหมอ่ะแต่ว่าจะต้องอุดไปประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทอ่ะอันนี้ก็เชียร์ ส่วนแก้รัฐธรรมนูญใช้เงินอีก สามพัน ล้านบาทนี่แก้รัฐธรรมนูญคุณวางผิดนะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ใช้ สามพัน ล้านนะแค่เฉพาะตั้งสสรก็ สามพัน ล้านแค่จะต้องไปทำประชามติก็อีก สามพัน ล้านแค่จะต้องมีการเอ่อเลือกนะคะไปลงโหวตทำสี่ก๊อกอ่ะก๊อกละ สามพัน สาม สี่ สิบสอง เกือบหมื่นกว่าล้านนะฉันจะบอกให้ถ้าแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะใช้เงินเนี่ยทะลุทลายแน่เกือบหมื่นล้านนะฉันบอกก่อนเพราะฉะนั้นที่เขาแนะนำบอกว่าให้ไปแก้ทีละมาตราทีละมาตราทีละมาตราในสภาเพราะว่ามีสมาชิกสภาซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนห้าร้อยคนอยู่ในสภาอยู่แล้วเนี่ยก้าวไกลก็มีตั้งมากกว่าเพื่อนนะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้สภาไปเลยในการแก้ทีละมาตราอย่างนี้ดีกว่าประหยัดงบจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วอ่ะอันนี้ก็ต้องตามนะนโยบายทางด้านการศึกษานี่ฉันก็ไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคนใหม่เนี่ยเขาจะไปทำให้ได้หรือเปล่าโอ้ไม่ว่าจะเป็นวันแท็บเล็ตเออเอาอีกแล้วนะวันแท็บเล็ตเนี่ยชอบซื้อของนะนโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยเวลามาทีไรชอบซื้อของ ชอบซื้อมาขายไป ชอบซื้อของเออชอบซื้อมาขายไป นะคะอ่ะนอกนั้นก็จะมีนโยบายอื่นๆนะคะนโยบายสวัสดิการผู้สูงอายุก็มีอีกนะคะอะไรอีกอ่ะจบไปนะคะแล้วก็มันต้องเผื่อให้กับพรรคการเมืองอื่นด้วยนะคะที่จะต้องแถลงเราจะโฟกัสนโยบายทุกนโยบายเพราะฉะนั้นณเวลานี้นะ ถ้าเกิดนโยบาย สองข้อเอาให้รอดก่อนก็คือดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยคนละหมื่นตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ยเอาให้เอาให้รู้ก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องโดนซักละต้องรู้ละว่าเอาเงินมาจากไหนหรือจะกู้หรือไม่กู้นะถ้าเกิดบอกว่าโอเคตอนนี้มีเงินอยู่แล้วครึ่งหนึ่งสามแสนกว่าล้าน แต่มันจะต้องใช้เงินพร้อมกันทั้งหมดประมาณหกแสนกว่าล้านดังนั้นอีกครึ่งหนึ่งผมตัดสินใจกู้ต้องบอกไปตรงๆนะต้องบอกไปตรงๆและโดนโหแน่นอนนะพอพูดคำว่ากู้เนี่ยโหแน่นอนนะทำไมล่ะคุณเศรษฐาอ้าวก็ทั้งเศรษฐาทั้งเศรษฐีทั้งอุ้งอิงอ๋องแองทั้งอะไรต่างๆโอ้พากันไปล่องแก่งยาวตั้งแต่กรุงเทพยันนู่นนะคะนครพนมยันไปถึงอุบลราชธานีลงไปเหนือล่องใต้พูดหมดว่าไม่กู้ไม่กู้ไม่กู้ พูดเองนะว่าไม่กู้มัดคอไว้เรียบร้อยว่าไม่กู้ไม่กู้เมื่อไม่กู้นะคะก็ต้องใช้เงินภาษีประชาชนใช่ไหมไม่ได้ใช้เงินกำไรอะไรต่างๆมาจากโครงการของเศรษฐานี่ถูกไหมคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่กู้และเมื่อใช้ภาษีประชาชนจากกระทรวงการคลังนะอ่าทีนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าล้านคนนะอายุสิบหกปีขึ้นไปจนกระทั่งก่อนตายอ่ะสิบหกปีขึ้นไปและได้ทุกคน ทับซ้อนอีกนะทับซ้อนประโยชน์อีกนะเผลอๆไม่รู้ว่าสุวรรณหรือสุวีอะไรต่างๆจะไปยื่นฟ้องอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะทับซ้อนประโยชน์ยังไงคะอ้าวก็สสพรรคเพื่อไทยก็ต้องได้หมดเลยแม่ของสสเพื่อไทยได้หมดเลยแม่ของเศรษฐาก็ต้องได้เศรษฐาก็ต้องได้อุ้งอิงก็ต้องได้แม่อุ้งอิงได้เหมือนกันอ๋อนักโทษชายก็ได้เหมือนกันนักโทษชายได้เปล่าวะเออเนี่ยได้หมดไงเมื่อได้หมดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นนโยบายที่ทับซ้อนผลประโยชน์หรือไม่จะมีใครรวงกรุงเรืองกฤษเรืองไกลจะไปร้องหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลุ้นอีกนะเออบางทีนะเออมันก็ต้องดู
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ออกไปงานนี้ก็ทำเอาเราบรรดาแฟนคลับของดร.มัลลิกาเองรวมไปถึงชาวเน็ตครับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าแต่เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันครับ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง